หยังล่ะบักหำ
ขอข้าวกินแหน่
ห้วย มันบ่มีหยังกินได้ล่ะ
อิหยัง
ปิ้งซี้นนี่แหล้ว
ขอข้าวกินแหน่
เอา มา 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 โอ้ย แต่อีโตนสาด ลูกไผหลานไผล่ะนี่
กำพร้า
ลูกกำพร้า โอ้ มีส่ำนี้ดิ มีส่ำนี้ กินส่ำนี้ เอา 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 ตุ้ย โอ้ แต่อีโตนแท้เนาะ หลุดมาแต่ไสเนาะ มาแต่ไสล่ะ มาฮอดอำนาจเพีย ย่างมาเรื่อยๆ โอ้ กินหลายๆ กินหลายๆ กินให้มันอิ่มล่ะเอ้ย กินให้มันอิ่ม นี่ เอา
ยกไปเบิดนะ
โอ้ โอ้ คือเตนแต่อีโตนเดี๋ยววะ อันพอมีหนังเค็มอยู่เด้อ เดี๋ยวเอามาให้เด้อ
น้ำบ่ ลาไปเอาน้ำให้เพิ่นแหน่ หากันเด้อ
โอ้ อยู่มาแต่ไสเนาะ เอ้า นี่เด้อ กินละ เอา มาไกลกัน อดสากินเอา พอบ่มีหยังละเด้
กินได้คือเก่าครับ
โอ้ย แต่ต้น โอ้ โห เดี๋ยวได้ลูก บักหล่าย่างมาเฮ็ดหยังนี่ เจ้าสิไปไส
กลับบ้านครับ
หึ
กลับบ้าน
เอาไสว่าบ่มีพ่อบ่มีแม่ คือว่าลูกกำพร้า
ยังกำพร้าพ่อแม่ มันพ่อแม่กำพร้า
บอก โอ้ แต่อีโตนเนาะ โอ้ อิ่มแล้วบ่
ยังแล้วครับ
คือนั่นอิ่มแท้
โอ้ย หิวข้าว
พอสิได้กิน บ่แม่นหยังดอก โอ้ ที่แวะมาได้กินปิ้งซี้นแม่นบ่นี่
มา มีผู้ใดขอก็ขอซุเฮือนนั่นแหละ
บ่ เขาบ่ให้
ครับ
โอ้ เอากิน กิน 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 กินคำใหญ่ๆ ล่ะ เอา เออ เอา บ่ย่านเป็นมะเร็ง
อิหยังก่อน
หืม
อิหยัง
โอ้ นี่แหละเขาเอิ้นแคบหมู แคบหมู
บ้านผมฮ้องหนังเค็ม
หนังเค็มบ่ แคบหมูนี่ โอ้ เอาคำใหญ่ๆ เอาตุ้ย เอา เออ เอา